CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับเป็นตัว eFootball by ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ 10 แผนเทคนิค long ball ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้ครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 2 สิงหาคม 2568 นะครับมีคนขอเข้ามาครับอยากได้แผนเทคนิค long ball จัดจ๋าไม่ต้องแต่งประจำสัปดาห์นี้นะครับผมก็ได้รวบรวมทั้ง 10 แผนนี้มาฝากพวกเราในสัปดาห์นี้ครับคลิปนี้ขอสัก100ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบายบายจารย์ต้อง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับและก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจารย์ต้องมีเพจให้พวกเราติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้องโอเคครับไปดูแผน long ball จ๋าๆรับแน่นๆสัปดาห์นี้มีแผนไหนกันบ้างนะครับซึ่งหลายคนก็ตามหาพี่น้องโอเคนะครับไปดูแผนแรกเลยเหมือนตรงหน้านี้เลยนะครับ long ball จ๋าๆแล้วก็ quick counter ล่ะแผน1 15 9ไปที่สโมสร best team setting โอเคนะครับทีนี้ไปที่ best team ครับ นี้ตามหาทีวียุโรปครับแล้วก็เลื่อนหา ตรงนี้นะครับลีกโปรตุเกสครับ แล้วก็ตามหาสโมสรที่ 9 นะครับรหัสแผน1 15 9กดดันไป back กลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 4213ทีนี้การรับ 1 ตัวนะครับปีกทาง long ball จัดจากแล้วก็ quick counter รหัสแผน1 15 9ครับไปดูยืนแบบนี้เลยการรับสลับฝั่งแค่นั้นเองครับเทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter เหมือนกันรหัสแผนตอง 4 4 4 4ครับกดไปที่สโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ ทีนี้ครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียแล้วก็ตามหาไฮลักซ์ลิเวอร์ไทยลีกครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรสุโขทัย FC และแผน 444 กดดันไป back กลับทีนี้ไปดูการเยือนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 4213 การรับฝั่งซ้ายฝั่งขวา center field ปีกทางเทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter และแผน 444 สโมสรสุโขทัย FC ครับไปดูหลัง 3 หน้าคู่กันบ้างครับการรับ 1 ตัวแผนใหม่สัปดาห์นี้เลย long ball จ๋าๆรหัสแผน 1 2 12กดไปที่สโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ ทีนี้ตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีกเดนมาร์กข้างล่างสุดนะครับสโมสรที่ 12รหัสแผน 1 2 12 กดดันไป back กลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 3 2 3 2 การรับ 1 ตัวนะครับฝั่งขวาเป็น center field หน้าคู่พี่น้องแผนนี้ก็ meta สายหลัง 3 เลยนะครับ long ball จ้าๆรหัสแผน 1 2 12 ครับไปดูหมวด 4 2 3 1 long ball จ้าๆนะครับอยู่ทีมนี้พี่น้องรหัสแผน 2 1 1กดไปที่สโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ ทีนี้ครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาแล้วก็ตามหาลีกโคลัมเบีย ตามหาครับสโมสรที่1รหัสแผน 211 กดดันไป back กลับไปดูการเยือนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 4231 ครับการรับฝั่งขวานะครับตรงนี้เป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์นะครับโอเคจัดไปครับ Long Ball จ้าๆรหัสแผน 211 ครับไปดูหมวด 4132 Long Ball กันบ้างครับเป็น 4132 ที่เหมาะมากสำหรับเปิดโหม่ง gaming มาใหม่ในสัปดาห์นี้นะครับรหัสแผน 245ก็ที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ทีนี้ตามหาทวีปเซาท์อเมริกาแล้วก็เลือกที่ลีกชิลี แล้วก็เลื่อนหาสโมสรที่5รหัสแผน 245ครับกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ ก็กด default ไปจะเป็น formation 4132 นะครับการรับ 1 ตัวฝั่งขวาเป็นสตีฟิลหน้าคู่นะครับ เทคนิคหลักเป็น Long Ball จ้าๆรหัสแผน 245 ครับพี่น้องไปดู 4312 Long Ball จ้าๆสัปดาห์นี้ครับรหัสแผน 177ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง เกมนะครับไปที่เบทีมครับ ตามหาครับทวีปยุโรปพี่น้องแล้วก็เลือกที่ลีกตรงนี้นะครับลีก เอิงฝรั่งเศสครับแล้วก็ตามหาสโมสรที่7รหัสแผน 177 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 4312 นะครับหลังสีหน้าคู่ Long Ball นะครับรหัสแผน 177 พี่น้อง meta สุดๆเลยนะครับถ้าใครใช้ Long Ball อยู่ทีมนี้นะครับ โอเคครับไปดูอีกตัวหนึ่งครับ 442 ครับหน้าต่ำฝั่งซ้ายนะครับเทคนิคหลักเป็น Long Ball รหัสแผน 414วิธีสโมสรเบทีซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับเลือกที่ทวีปเอเชียโอเชียเนียตามหาลีกเกาหลีแล้วก็เลือกที่สโมสรที่4รหัสแผน 414 ครับกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation 442 ตัวนี้นะครับเป็นสเตฟิลปีกทางหน้าคู่ฝั่งซ้ายหน้าต่ำโอเคครับเทคนิคหลักเป็น Long Ball รหัสแผน 414 สโมสรชูวอน RB ครับไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น แผนหลังสามหน้าคู่อีกตัวหนึ่งจะคล้ายๆแผนก่อนหน้านี้นะครับเทคนิคหลักเป็น Long Ball แต่ฝั่งขวาจะเป็นกลางรับนะครับรหัสแผน 2120 คือที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ทีนี้เลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาครับแล้วก็ตามหาลีกโคลัมเบีย ข้างล่างสุดสโมสรที่ 20รหัสแผน 2120 กดดันไป back กลับทีนี้ไปดูการเยือนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 3232 การรับ1ตัวนะครับฝั่งซ้ายเป็นสเตฟิลที่หลักเป็น Long Ball รหัสแผน 2120 ครับโอเคครับจัดไป ดู4-3ที่กลางรับ 2 ตัวกันบ้างครับเทคนิคหลักเป็น Long Ball นะครับรหัสแผน 3116คือที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ทีนี้ตามหานะครับ North and Central America แล้วก็เลือกที่อเมริกันลีกแล้วก็เลื่อนหาสโมสรที่ 16 นะครับตรงนี้เลยแต่แผน 3116 กด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปจะเป็น formation 433 การรับตรงนี้นะครับ 2 ตัวพี่น้องแล้วก็ตำแหน่ง center field ฝั่งซ้าย มาใหม่สัปดาห์นี้นะครับรหัสแผน 3116 เทคนิคหลักเป็น long ball ครับจัดไป ไปดูแผนรูปต้นคริสต์มาสนะครับนี่ครับมาใหม่สัปดาห์นี้ long ball จะจากกลางรุก 2 ตัวหน้าเดียวรหัสแผน 123 ก็ไปที่สโมสรไป team setting ไปที่ไปทีมครับ ทีนี้ครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหาลีกเดนมาร์ก แล้วก็เลือกที่สโมสรนี้เลยรหัสแผน 123 กด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 3 4 3 2 1 นะครับการรุก 2 ตัวหลัง 4 หน้าเดียวนะครับพี่น้องที่หลักเป็น long ball แต่แผน 1 2 3 ครับไปดูหลัง 5 หน้า 3 long ball จ้าๆนะครับพี่น้องสัปดาห์นี้อยู่ทีมนี้แหละแผน 1 17 12ไปที่สโมสรไป team setting ไปที่ไปทีมครับ ตามหาครับทวีปยุโรปแล้วก็ข้างล่างนี่ชั้นแนวครับ เลื่อนหานะครับ ทีมชาตินี้นะครับ Northern Ireland ครับโอเคล่ะแผน 1 17 12 กด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 5 2 3 แผนนี้ก็หลายคนชอบใช้นะครับการก็จะชิดกันแล้วก็แนะนำให้มีการรับ 1 ตัวจบเลยนะครับพี่น้องตามนี้ครับแต่ที่หลักเป็น long ball ล่ะแผน 1 17 12 ทีมชาติ Northern Ireland ครับไปดู 442 อีกตัวหนึ่งครับแผนนี้กลางจะดันสูงเปิดมุม gaming โคตรดีเทคนิคหลักเป็น long ball ล่ะแผน 1 17 13ก็ไปที่สโมสรไป team setting ไปที่เวทีครับ ทีนี้เลือกที่ทวีปยุโรปนะครับแล้วก็ตามหา national เลื่อนหานะครับ ใกล้ๆกันนะครับเบลารุสนะครับหลักแผน 1 17 13 กด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 442 center field 2ตัวปีก 2 ข้างหน้าคู่เทคนิคหลักเป็น long ball นะครับหลักแผน 1 17 13 ทีมชาติเบลารุสครับไปดู 4213 ที่ปีกหุบเข้ามานะครับ long ball จัดจ๋าเป็นน้องหลักแผน 47 41ไปที่สโมสรไป team setting ไปที่ไปทีมครับ ทีนี้ตามหาครับเอเชียโอเชียเนียแล้วก็เลือกที่ national ครับเลื่อนหาครับพี่น้องทีมชาตินี้นะครับ ทีมชาติมาลดีฟนะครับหลายแผน 47 41กด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4231 การรับ 2 ตัวนะครับพี่น้องแล้วก็ปีก 2 ข้างนะครับตามนี้เลยปีกหุบเข้ามานะครับ long ball จะจ๋ารับแน่นๆหลายแผน 47 41 ทีมชาติมาลดีฟครับไปดู 4213 ที่น่าจะสวยที่สุดแล้วแผนเป็นแผนอมตะเลยก็ว่าได้นะครับก่อนที่จะเปลี่ยนไปโอเคครับเพราะว่าแผนก็จะเปลี่ยนรีทุกๆสัปดาห์นะครับโอเคเทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ long ball counter ครับหลักแผน 4729ไปที่สโมสรไป team setting ไปที่ไปทีมครับ ทีนี้ตามหาเอเชียโอเชียเนียแล้วก็เลือกที่ National ครับ เลื่อนหานะครับพี่น้อง ทีมชาติฮ่องกงรหัสแผน 47 29 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4213 แนะนำแผนนี้นะครับกลางรับ 1 ตัวนะครับจบเลยตอนนั้นก็เล่นตามปกตินะครับโอเค Long Ball จ้าๆรหัสแผน 47 29 ทีมชาติฮ่องกงชนะครับไปดูหลัง 5 หน้าคู่แผนนี้ก็ยืนแปลกประหลาดกว่าใครๆแล้วก็เป็นแผนหนึ่งที่อมตะนะครับ เทคนิคหลักก็ Long Ball แล้วก็ quick counter รหัสแผน 273กับที่ทัศโมสร ไปที่ setting ไปที่เบติงครับ ทีนี้ครับเลือกที่เซาท์อเมริกาแล้วก็ตามหาตรงนี้เลย National ครับแล้วก็เลือกที่ทีมชาติเอกวาดอร์แผน 273 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 5-2-1-2 ครับหลังหน้าคู่นะครับฝั่งซ้ายกลางรุกเทคนิคหลักเป็น Long Ball แล้วก็ quick counter แหละแผน 273 ทีมชาติเอกวาดอร์ครับไปดูหลัง 5 กลางรับ 2 หน้าเดียวนะครับ Long Ball จัดจ้าแหละแผน 1 17 14ก็ไปที่ทัศโมสรไปทีม setting ไปที่เบติงครับ ทีนี้เลือกที่ทวีปยุโรปนะครับแล้วก็ตามหา National เลื่อนหาครับทีมชาตินี้นะครับ สาธารณรัฐไอร์แลนด์นะครับหลักแผน 1 17 14 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 5-2-2-1 นะครับกลางรับ 2 ตัวหน้าเดียวแล้วก็หลัง 5 นะครับหลักแผนตรงนี้ 1 17 14 เทคนิคหลัก Long Ball จัดจ๋าหลักแผนตรงนี้นะครับ1 17 14 ครับทีมชาติไอร์แลนด์ครับพี่น้องไปดู 4-2-3-1 ที่ปีกทางกลางหุบ การรับ1 center field 1 Long Ball แล้วก็ quick counter นะครับหลักแผน 4-6-22 ไปที่สโมสรไปทีม setting ไปที่เบติงครับ ทีนี้เลือกที่เอเชียโอเชียเนียแล้วก็ตามหานะครับ AFC Champions League 2 ทีนี้เลื่อนหาสโมสรที่ 22หลักแผน 46 22 กดดันไป back กลับไปดูการเยือนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 4231 การรับหนึ่งตัวฝั่งซ้าย center field ปีกฐานนะครับหน้าเดียวที่หลักเป็น Long Ball แล้วก็ quick counter หลักแผน 46 22 ครับไปดู 4141 ครับปีกก็จะยืนแปลกประหลาดกว่าคล้ายๆนะครับ Long Ball จะจ้าเหมือนกันหลักแผน 462 ก็ไปที่ทัศโมสรไปทีม setting ไปที่เปติมครับ ทีนี้เลือกที่เอเชียโอเชียเนียแล้วก็ตามหา AFC Champions League นะครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรที่2และแผน 462 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4141 ปีตัวนี้จะต่ำลงมาแผนนี้รับแน่นมากนะครับลองเล่นนะครับพี่น้องคุณจะติดใจนะครับเทคนิคหลักเป็น Long Ball ลาแผน 462 ครับพี่น้องชาติไป ไปดูตัวนี้ครับ หน้า 3 แผนเหมือนแผนรูปต้นคริสต์มาสเลยสัปดาห์นี้มีแค่ทีมนี้ทีมเดียวนะครับ Long Ball จ้าๆเลยแล้วครับลาแผน 1 1 5 นะครับก็ไปที่ทัศโมสรไปทีม setting ไปที่เบติมครับ ทีนี้เลือกที่ทวีปยุโรปนะครับแล้วก็ตามหาลีกสกอต ก็เลือกที่ สโมสร ST Johnstone FC ล่ะแผน 115 กด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 433 ตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าต่ำสองข้างหน้าเดียวแทคติกหลักเป็น long ball หลักแผน 115 สโมสร ST Johnstone FC ครับ long ball จะจัดไปครับไปดู 4-2-2 กันบ้างครับที่ยืนเหมือนกับ 4-1-3-2 สัปดาห์นี้ยังอยู่พี่น้อง เทคนิคหลักก็ long ball ก็ quick counter หลักแผน 1 15 17ไปที่สโมสรเบทีมเซตติ้ง ไปที่เบทีมครับ ก็เลือกที่ทวีปยุโรปนะครับแล้วก็ตามหา ลีกโปรตุเกสข้างล่างนะครับสโมสรนี้เลยฟลอเรนเซ่นะครับหลักแผน 1 15 17 กด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 4-2-1-2 ดังนั้นการรับหนึ่งตัวจบเลยแผนนี้ก็ยืนเหมือนกับ 4-1-3-2 แหละครับพี่น้องที่หลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter หลักแผน 1 15 17สโมสร SC ฟลอเรนเซ่ครับพี่น้องเกียร์นะครับก็ประมาณนี้สำหรับ10แผน long ball จ๋าๆไม่ต้องแต่งประจำสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับ formation แบบไหนเพิ่มเติมหรือแท็กติกอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับกบกับ